สวัสดีจ้าทุกๆคนวันนี้ วันหยุดของนี้นะคะเนาะพอดี เราก็ได้ ดีไซน์ว่าไปหาปูนะคะ ทุกคนจ๋าไปตกปูนะคะ ทุกคนจ๋าตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ ตอนแรกนี้ไม่ได้ทำคลิปตอนที่ขับรถมานะคะ ทุกคนจ๋าขับรถมา3ชั่วโมงนะคะ ทุกคน เพื่อมาตกปูนะคะ ทุกคนจ๋า อันนี้คือขากลับนะคะ ทุกคนรถติดมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นวันศุกร์นะคะ ทุกคนจ๋า รถติดยาวเหยียดมากเลยค่ะ ทุกคนจ๋าเนาะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ารถติดยาวขนาดไหนนะคะ ทุกคนจ๋า นี่ถ่ายไม่หมดนะคะ ทุกคนแต่ว่าเป็น เพิ่งเคยเห็นนะคะ รถติดยาวมากเลยค่ะ ทุกคนจ๋า ตอนนี้ก็กำลังเริ่มติดแล้วนะคะ ทุกคนดูฝั่งซ้ายมือนะคะ ทุกคนจ๋า ฝั่งขวาที่นี่อยู่ฝั่งขวาตอนนี้ก็เริ่มติดนะคะ ทุกคนจ๋าแต่ว่าฝั่งซ้าย ติดรถติดมากๆเลยค่ะ ทุกคนจ๋าเนาะ ดูนะคะ ทุกคน ยาวเหยียดเลยนะคะ ทุกคนจ๋า ตอนนี้ฝั่งขวาของนี้ก็เริ่มทยอยไม่ค่อยติดแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าแต่ว่าฝั่งซ้ายนะติดยาวเหยียดเลยค่ะ ดูบรรยากาศไปด้วยนะคะ ทุกคนจ๋าอากาศดีมากค่ะ ทุกคนพากันไปเที่ยวนะคะ เขาออกเหมือนกับว่าเขาออกต่างจังหวัดไปเที่ยวกันนะคะ ทุกคนจ๋ารถก็เลยติดซะ ขนาดแบบว่าโดยเฉพาะเป็นวันศุกร์ด้วยนะคะ ทุกคนจ๋ารถติดมากๆเลยค่ะ ทุกคนจ๋าคล้ายๆเมืองไทยเราเลยนะคะ แต่นี่คิดว่า น่าจะติดมากกว่า <laughs> ยาวกว่าประเทศไทยเราอีกนะคะ ทุกคนจ๋า นี่ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่แฟนตกปูนะคะ ทุกคนจ๋าเพราะว่านี่ต้องอยู่กับน้องหมาที่รถนะคะ นี่ก็เลยไม่ได้ไปด้วยนะคะ ทุกคนจ๋า แต่ว่านี่ถ่ายปูมานะคะ ได้มาประมาณ8ตัวนะคะ ทุกคนจ๋าแล้วก็ได้มาแบบ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะคะ ทุกคนจ๋า ดูค่ะทุกคนรถยังติดอยู่เลยนะคะ ทุกคนจ๋า ยาวเหยียดเลยค่ะ นี่เลยจ้าทุกคนนี่ก็ได้ปูมา8ตัวนะคะ ทุกคนจ๋าแล้วก็แฟนก็ไปสั่งพิซซ่ามานะคะ หลังจากกลับมาถึงห้องนะคะ ทุกคนจ๋าพิซซ่าน่ากินมากเลยค่ะ ทุกคนจ๋าไปแล้วจ้ะ